สีเหลืองทองอารามยามต้องแสงแดดกับลมหนาวที่พัดโชย พริ้วไหวไปตามลมของดอกเหลืองทิพวรรณเป็นภาพสวยงามยิ่งนัก แล้วเมื่อมารวมกันหลายๆต้นหลายๆดอกก็กลายเป็นภาพทุ่งสีเหลืองทองอันกว้างใหญ่ ซึ่งชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวจะนิยมเรียกกันว่าทุ่งกระดุมทอง ประกอบกับภาพเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังทุ่งดอกไม้ป่า ยิ่งกลายเป็นภาพความงดงามที่ธรรมชาติสรรสร้างบนความเจริญก้าวหน้าของโลกปัจจุบัน ในพื้นที่บ้านพึ่งตก หมู่สี่ ตำบลโนนพึ่ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ธรรมชาติได้สร้างทุ่งกระดุมทองขึ้น บนพื้นที่นากว่า สาม ไร่ เมื่อรู้ข่าว นักท่องเที่ยวและชาวบ้านในพื้นที่ ก็ต่างเดินทางเข้ามาเที่ยวชม เก็บภาพประทับใจ ชื่นชมความงดงามของทุ่งกระดุมทอง หรือดอกเหลืองทิพวรรณที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในหมู่บ้านแห่งนี้ ถึงแม้เส้นทางถนนหนทางจะค่อนข้างที่จะคับแคบ รถยนต์ไม่สามารถสวนทางกันได้ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนพึ่ง ได้ขอความร่วมมือ และแนะนำให้รถที่ขับเข้าไป เดินรถทางเดียวเป็นวันเวย์ จะสามารถออกสู่ถนนได้สองเส้นทาง
เมื่อท่านได้เดินทางมาแล้วขอให้ท่านเดินทางโดยใช้วันเวนะครับเพราะมันจะมีทางที่จะสัญจรออกไปอีกทางหนึ่งได้นะครับท่านสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้ที่ทุ่งกระดุมทองดอกเหลืองทิพวรรณได้นะครับโดยเดินทางมาจากวารินชำราบนะครับมาที่นี่ก็ประมาณห้ากิโลด้วยกันนะครับเดินทางผ่านวัดหนองป่าพงนะครับแล้วก็เดินทางผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลโนนพึ่งนะครับเดินทางมาทางทิศใต้นะครับเมื่อถึงสามแยกแล้วนะครับเข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สองสองทางหลวงชนบทเลี้ยวขวานะครับแล้วก็มาถึงวัดบ้านพึ่งนะครับพอมาถึงวัดบ้านพึ่งจะมีซุ้มประตูเหล็กนะครับนิดนึงครับท่านก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะครับพอเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับก็มาประมาณสักสามร้อยเมตรแล้วก็จะเห็นทุ่งกระดุมทองดอกเหลืองทิพวรรณอยู่ด้านซ้ายมือของท่านนะครับจะเป็นทุ่งที่มีดอกเหลืองทิพวรรณอลามอลานะครับเยอะมากนะครับเหมาะในการที่ท่านจะมาเซลฟี่นะครับ ในการที่จะ เดินทางมาไม่ผิดหวังนะครับ
ดอกเหลืองทิพวรรณหรือชาวบ้านเรียกว่าดอกหัวโปหรือดอกค้อนกลอง เป็นเหมือนสัญญาณหรือสัญลักษณ์ในการบอกเวลา เมื่อสมัยโบราณยังไม่มีนาฬิกาให้ดูเวลา โดยคนโบราณจะสังเกตดอกไม้ชนิดนี้ เมื่อเวลาเริ่มบานจะเป็นช่วงเวลาใกล้เที่ยง คนโบราณจะตีกลองเพล เมื่อถึงเวลาดอกเริ่มหุบ ก็จะเป็นการตีกลองแลง เพื่อให้สัญญาณเป็นเวลาเริ่มพลบค่ำ ในปีนี้ ดอกเหลืองทิพวรรณจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงช่วงปลายเดือนมกราคม ดอกจะบานสะพรั่งสวยงามเป็นอย่างมาก เวลาที่เหมาะในการถ่ายรูปเก็บภาพ จะอยู่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ของทุ่งกระดุมทองดอกเหลืองทิพวรรณ นับเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเป็นการเสริมรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ จากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมความงดงามของทุ่งกระดุมทอง เมืองอุบลราชธานี เมืองสี่มหัศจรรย์ สี่แสง สี่อิ่ม สี่การพัฒนา ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี
หนังสือที่เธอเรียนเรามาเกียรติที่เก่า นอนนอนนอนน้องเอ๋ยอย่าได้อาวรณ์อย่าอ่อนอ้ออย่าวอนให้มี